ถกอีกเท้าเลย
ถกกี่เผาโงกุงลูกก็เลยชื่อโงหังนี่เห็นไหมกัดเลย เปรี้ยว สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการสอลอสไตล์ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลตรุษจีนกันนะคะไม่ต้องห่วงเลยตรุษจีนมานี่กี่เผาต้องมาวันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาก <laughs> และตอนนี้ตรุษจีนใช่ไหมคะอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของตรุษจีนอาหมวยเหรอไม่ใช่ ตรุษจีนต้องไหว้เจ้าตรุษจีนต้องไหว้ผู้ใหญ่ไหว้ผู้ใหญ่ต้องมีอะไรผลไม้ดังนั้นบอกเลยว่าสอลอจะมาให้ทุกคนได้รู้จักกับผลไม้ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี นั่นก็คือส้มแล้ววันนี้บอกเลยว่าส้มแต่ละสายพันธุ์เราต้องรู้จักก่อนที่เราจะนำไปไหว้ผู้ใหญ่เราต้องรู้เราต้องมีความรู้กันด้วยนะอยู่ๆยกไปไหว้เลยไม่ไล่ไม่ไล่มันดูเป็นคนไม่ครูเป็นคนไม่ครูเข้าใจไหมรีวิวส้มกันไปเลยส้มเก้าสายพันธุ์ที่ทุกคนต้องรู้จักในเทศกาลตรุษจีนนี้โอเคไหมตามกันมาเลยเก้าสายพันธุ์นะทำไมต้องเป็นส้มก็ส้มปีนี้มาแรงมาแรงจริงๆแต่ว่าบอกเลยว่าส้มที่มาแรงที่สุดนะไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ในเซเว่นไอติมแห่งปี สองพันยี่สิบ Nestle Extreme Nama Orange รสชาติใหม่ล่าสุดรสส้มไอติมแห่งปี สองพันยี่สิบ มันก็ต้องคู่กับคนที่ขายเก่งแห่งปี สองพันยี่สิบ อย่างไรอยู่แล้วมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่าว่าส้มสายพันธุ์แรกเนี่ยมันจะมีรสชาติมีเปลือกมีกลิ่นอะไรต่างกันยังไงแล้วสายพันธุ์ไหนที่ถูกใจเราเทศกเราไว้ไปไหนเนี่ย ฮะนี่กูถ่ายเปิดมาตั้งนานแล้วไว้ไปไหนไม่ช่วยกูทำมาหากิน อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วมานี่เลย
อะไรจิ๊กอะไรนะ
ไปเจ๊เราก็เข้าตุกจริง
อะไร โอ้อะไรติดปังเนี่ย
อยากอยากดมกี่เผาไหมอยากดมกี่เผาไหม
อะไรถกอีกเท้าเลยถกอีกเท้าเลย
ถกกี่เผาเขาให้มารีวิวส้ม รีวิวส้มอันแรกส้มแมนดาริง
อ๋อ ฮะ
อืม
ส้มอะไรนะ
แมนดาริงส้มเนี้ยต้องมาจากจริงแน่นอน
ทำไมอ่ะ
แต่ถ้าเกิดมาจากนิวยอร์กไม่ใช่ส้มนี้
แล้วต้องเป็นส้มอะไร
ส้มเมเบลิงส้มเมเบลิง
เอามา
อ่ะ
วิธีแกะง่ายๆเลยครับนี่ครับมันต้องฉีกครึ่งแบบนี้
เขากินอย่างนี้เหรอ
เพื่อให้ส้มเนี่ยมันช้ำน้อยที่สุดอ่าข้างในครับส้มแมนดารินก็เป็นแบบนี้บีลองชิมไหม
โอ้ย เอาจริงนะเนี่ยเราก็คิดว่าเราเป็นคนกินส้มเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราไม่รู้นะว่าส้มแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันยังไงเลยนู่นนี่ใครเอามาให้เราเราก็กินไปอย่างนั้นอ่ะอันไหนหวานแล้วก็บอกอร่อยอันไหนเปรี้ยวเราก็ด่ามัน
อ่ะ อ่ะชิม อืม ก็ไม่เปรี้ยวเนาะ
ไม่เปรี้ยวอันนี้ถือว่าหวานแต่ว่าส้มพันธุ์เนี้ยน้ำไม่ค่อยเยอะแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปไหว้ผู้ใหญ่อะได้ความสวย
อืมใช่เพราะว่า
สวยทุนนิ่ง
สีส้มมันแบบสวยมากแล้วก็ลูกมันก็เนียนมากอืม
ใช่ตามนั้นต่อไป
มา
ส้มไหนวะ
อยู่ก้นอยู่ก้น
อยู่ก้นเหรอ ก้นกูเหรอ
โอ้โหก้นลูกเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับ ส้มนาเวล เนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเลยส้มนาเวล
เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน ส้มนี้ต้องเป็นส้มพวกบรรดาวีรบุรุษชอบกินแน่ๆเลย
โอ้โห ส้มซูเปอร์ฮีโร่ปะล่ะ
มาเวล
ส้มมาเวล นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่จะได้กินส้มแบบสายพันธุ์เนี้ย
อ่าใช่ ถ้าทีมงานไม่หามาก็ไม่ได้กินหรอก เชื่อว่าทุกคนที่ดูตรงนี้เนาะก็น่าจะไม่เคยกินเหมือนกัน อาจจะเคยกินแต่อาจจะแบบไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดังนั้นเราก็มารู้จักพร้อมกันนั้นกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกัน
มันแกะยากมาก <laughs> เขาว่ามันต้องใช้มีดแล้วแหละอันเนี้ย มา ถ้างั้นเรามาปอกไอ้ส้มซูเปอร์ฮีโร่เรากัน
ส้มนาเวลเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดกันนะโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นอย่างนี้
เปลือกหนามาก แล้วก็ไม่ได้หนาแบบทั้งหมดนะ ส้มนาเวลเนี่ยมันจะหนาแค่ตรงตูดส่วนตูดอะเห็นป่ะ เป็นตูดใหญ่เหมือนบีเลยอะตูดใหญ่เหมือนบีเลยอะ
จริงๆมันไม่ต้องเรียกว่าส้มไม่ได้มันเรียกว่าส้มโอเล็ก
เหมือนมันมีอีกลูกนึงอยู่ข้างในเนี่ย
เฮ้ยทุกคนตื่นเต้นเห็นปะมันเหมือนมีส้มลูกเล็กอยู่ข้างในอีกลูกนึงโหมันต้องใช้มีดปอกนะจริงๆมันก็เหมือนส้มเช้งนะเนี่ยอ่ะเราขอชิมก่อนอืมขอเกลือก่อนเลย
มัน ทำไมอะ
เปรี้ยวอืมส้มพอเปรี้ยวปุ๊บจิ้มเกลือ
อันนี้นี่อ่ะอ่ะ
อ่ะ จิ้มเกลือส้มเนี่ยต้องอยู่ภัตตาคารแน่นอน
โอเคอ่ะเรามารีวิวส้มอันต่อไป
อันนี้ส้มซันควิกคือว่าเป็นส้มที่ต้องกินเร็วๆถ้ากินช้าจะเรียกว่าส้มซัน
อ่ะกินเร็ว
slow ซัน slow
คือจริงๆ ถ้างั้นรีบกินเลย อ่ะ ยัดปาก
อ้าวต้องปอกก่อนบีตลกเหรอตลกเหรอฮะ
อ๋อ โอเค โอ้โหตบแรงมากเลยเมื่อกี้
อ๋อต้อนรับตรุษจีน
อันเนี้ยจริงๆเขาว่าส้มที่มันอยู่ตามร้านน่ะน่าจะเป็นอันนี้มากกว่า
อย่าผ่าอย่างนี้บ้านบีเขาผ่าส้มอย่างนี้กันเนาะ
ใช่
อ้าวมันเหมือนกัน
อ้าว
อ้าวมันเหมือนกันคุณผู้ชมมันมีส้มลูกเล็กอยู่ข้างในส้มซังควิกนี่มีข้อดียังไงอ๋อกูรู้แล้วทีมงานเพิ่งบอกเมื่อกี้ส้มซังควิกเนี่ยเปลือกมันจะมีกลิ่นหอมแล้วเขาจะเอาเปลือกเนี่ยมาทำเค้กมาทำคุกกี้อันที่ไปโรยไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเปลือกส้มที่อยู่ในโอมากาเสะหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
เพราะเปลือกมันดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินเปลือกมัน
อ่าถ้างั้นได้รีวิวเปลือกก่อน นี่เปลือกส้มซันควิก อ่าอ้าปาก รับตรุษจีน โอเค มาถ้างั้นต่อไปเรา
เฮ้ย เฮ้ยอร่อยจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเปลือกเปลือกอร่อยจริง
มันมันลวงกูเปล่า
ไม่ลองชิมมึงเปลือกอร่อยจริงเปลือกอร่อยมากต้องเคี้ยวเยอะๆมันถึงจะรู้เคี้ยวน้อยไม่รู้เคี้ยวอ่ะมามันก็เหมือนส้มนาเวลนะทุกคน
เวลาเรากินไอ้น้ำมันจะมีเขียนอยู่ข้างขวดว่าส้มซันควิก แต่อันนี้เด็กๆเขาก็ชอบกินนะ
น้ำเยอะน้ำหวานชื่นใจแล้วก็กลิ่นเปลือกหอมเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงไปเอาทำคุกกี้ถึงทำเค้กถึงว่าทำขนมเออมันอร่อยจริงเอาไปฝากผู้ใหญ่ดูแพงดูดีดูมีสกุลลุนชาติแล้วก็ดูฉลาด
มาอย่างต่อไปเขาขออันนี้แล้วกัน
อร่อย โอ้ยอันนี้รู้
อา
ส้ม่ติง
ส้มจริงเป็นผลไม้แบบมงคลของคนจีนเลยนะ you know
เราอะ เย้ไอ้น้อง
เออคุณไม่จีนเหรอคุณไม่จีนเหรอ
เฮ้ยอันนี้เห็นบ่อยๆส้มลูกเล็กๆอันนี้คือคนน่าจะชอบเพราะว่ามันกินง่ายแล้วมันเปลือกมันบาง
อ่าส้มเนี้ยเขาบอกว่ามันช่วยบำรุงเลือดแล้วก็ลดความดันแล้วก็ยังช่วยละลายเสมหะด้วยเออมันก็เลยถือว่าเป็นผลไม้มงคลของคนจีนส้มอันนี้เปลือกบางแกะง่ายลูกเล็กมันร่อนแบบง่ายมากเลยเห็นปะอืมจิ๋วแต่แจ๋ว
อันนี้ต่อไปส้มเขียวหวาน
โอ้โหนี่ส้มสายน้ำผึ้ง
สารผึ้งเหรอไหนเออว่าสารผึ้งจริงด้วยเออว่าสารผึ้งจริงด้วย
โอ้โหจะรีวิวยังไม่มีความรู้เลยจริงๆอ่ะส้มบ้านเราอ่ะมันจะค่อนข้างแบบเป็นหอกโทนเขียวๆนะ
เออ
แต่ว่าของฝรั่งอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนแบบ
สีส้มไปเลย
ออกส้มแบบส้มจี๊ดไปเลย
ส้มอันนี้มันจะมีวิตามินซีสูงนะผู้หญิงอะควรทานเลยเพราะว่ามันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระฟงฟงฟ้าฟ้าพวกผิวนงผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ย ก็ปอกง่ายเนื้อเยอะแล้วก็น้ำเยอะเอาไปคั้นเป็นน้ำส้มก็น่าจะได้เยอะเหมือนกันอ่ะ ชิงดู อืมเปรี้ยวหวาน
อืม เปรี้ยวหวาน
อืมมันต้องมันแกะใหญ่ออกมา ใหญ่นี่มีประโยชน์ต่อไปส้มโงกุงลูกก็เลยชื่อโงหังนี่เห็นไหมมันเป็นพ่อกับลูกกัน
โอ้โห โอ้เรียงครบเจ็ดลูกขอพรจากเทพเจ้ามังกรเลย
อ่ะเห็นปะได้นะ
<laughs> มันคือส้มโชกุนเออ
แล้วมันต่างกันกับอะไรกับสายน้ำผึ้งอ่ะ
เอาชื่อพันธุ์มันก็ต่างแล้วคุณลองชิมก่อนส้มโชกุนที่เบตงดีมาก
ใช่เออเขาบอกว่าส้มดีคือต้องส้มที่เบตง
อืม
ส้มโชกุนนี่นะของแท้ต้องเบตง
อ่ะลองชิมส้มโชกุน เป็นไงครับรสชาติ
เปรี้ยวอมหวาน
จริงๆแบบส้มโชกุนมันจะคล้ายแบบสายน้ำผึ้งเนาะ
เปรี้ยวหวาน อืมแล้วรู้ไหมว่ากินส้มนี้เราจะไม่ถูกทิ้ง
รู้ดิเพราะมันมีเยื่อใย
ไม่ให้กูเล่นเลยอ่ะ ไม่ให้ช่องว่างกูเล่นเลยอ่ะ
โอ้โหมาเล่นมุกอะไรเนี่ย
นี่จะรีวิวส้มใครเอามะนาวมา
มันไม่ใช่มะนาวนี่เขาเรียกว่าเรมอน
ก็เลมอนไหมว่ามะนาวไหม
ไม่ใช่
นี่เรียนภาษาอังกฤษมาปะเนี่ย
มะนาวก็มะนาวเลมอนก็เลมอน
โหย แล้วมะนาวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
เลมอน
ก็ใช่ไงเนี่ยมันคือมะนาว
คืออย่างนี้คือที่ต่างประเทศเนี่ยคือเลมอนเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ที่มันคล้ายกับส้มเขาเรียกอะไรมันเป็นลูกครึ่งแล้วกันเออมันเป็นลูกครึ่งหนึ่งของส้ม
เอางี้ใครเอาอันนี้ไปไหว้เจ้าหรือว่าใครเอาอันนี้ไปไหว้ผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่จะบอกว่าอีหยังวะอีหยังวะ
อย่างวะ
เออ
มาถ้างั้นเราลองชิมเลมอน
ต้องชิมด้วยเหรอ
คุณเคยกินไหมเนี่ยเลมอนอ่ะ
เคยเสียโหคุณฉันเกิดที่บอสตันไปโตที่ลอนดอนแล้วก็แบบไปเรียนที่แบบว่าเอดินเบิร์กแล้วกลับมาที่ไทยนะบอกเลย
อ่า
มะนาวอย่างนี้ฉันไม่รู้อ่ะก็กินกันอย่างนี้นี่เห็นไหมกัดเลย มันเปรี้ยว ไม่ได้ นี่เลยมาส้มโอ แล้วที่สำคัญนะส้มโอมีคำขวัญประจำของมังด้วย
อ๋อ มันมีคำขวัญประจำจังหวัดหนึ่ง
เออส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยอมวยอึ๋มสยิมกึ๋ยสยิมกึ๋ยเอ้ยเห็นไหม
มั่วไปเรื่อยเลยอ่ะนี่ให้ความรู้คนได้ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้หรอกบอกยากหน่อย
เราเราปอกแล้วก็กินแบบเนื้อไปด้วยเนี่ยเอ้ย
โอ้ยแล้วมึงจะแกะยากกินยากขนาดนี้นะมึงกินอันนี้ของกูดีกว่าแกะง่ายด้วยนี่ ส้มประเภทที่เก้าของสอลอ ส้ม Nestle Extreme Nama Orange แกะง่ายด้วยรักโลกด้วยนี่คุณดูก่อนดูซองมันก่อน
I'm Pebble Please Recycle me อ่า
I'm Purple please recycle me หมายถึงว่าเป็นกระดาษที่รีไซเคิลได้นี่เห็นไหมช่วงนี้เขารณรงค์การลดใช้ถุงพลาสติกกันใช่ไหมนี่ซองไอติมเขาเป็นกระดาษรีไซเคิลได้ด้วยแถมที่สำคัญไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเห็นปะกินแล้วได้ประโยชน์ไม่พอได้ประโยชน์ต่อโลกอีก
เออเป็นถุงกระดาษจริงด้วยทุกคนโหอย่างนี้ดีมากเลยนะมันสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเลยแล้วมันส้มยังไงนี่มันช็อกโกแลตปะเนี่ย
แกะเลย โอ้โหลองกัดสิลองกัดดูกัดไปปุ๊บเหมือนได้กินน้ำส้มทั้งแก้วดีกว่าด้วย
จริงเหรอ
อืม
อืม
อืมเห็นไหมกัดไปแล้วเหมือนได้กินน้ำส้มทั้งแก้ว
คือรสชาติมันมีแบบเปรี้ยวๆนิดนึงด้วยนะแล้วพอมันกินคู่กับช็อกโกแลตแม่งโคตรสดชื่น
รสส้มเนี่ยเนียนนุ่มหอมละมุนเคลือบด้วยช็อกโกแลตนามะด้วยนะแถมยังได้กลิ่นน้ำส้มออกมาจากเนื้อไอศกรีมอีกดีกว่าปะง่ายกว่าปะ
เออว่ะ
จบกว่าปะ
feeling เหมือนกินน้ำส้มอ่ะสดชื่นมากแบบมันเข้ากันลงตัวมากๆอันนี้
ก็ใช่ไงเขาทำจากน้ำส้มเข้มข้นง่ายกว่าไม่ต้องไปหาอะไรพวกนี้
แล้วบีบไปหาซื้ออย่างเนี้ย
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาแท่งละยี่สิบห้าบาทเองไปเลย
โอ้ยอันนี้ดีสุดอร่อยสุดเลยง่ายด้วยไม่ต้องปอกแค่จีกปุ๊บกินเข้าปากเลยแล้วแบบมันสดชื่นมากทุกคน
มันเข้ากันมาก
ใช่มันเข้ากันมาก
นี่ไงเราก็บอกว่าเราเป็นคนยุคใหม่ไงยุคสองพันยี่สิบแล้วเราก็ต้องให้ส้มแบบนี้แบบส้มแปรรูปบรรพบุรุษจะได้รู้ว่าอ๋อปีนี้ปีสองพันยี่สิบแล้วนะเออเราก็เลยต้องให้ไอติมแห่งปีสองพันยี่สิบที่เป็นส้มไปไหว้เขา
อ๋อ
เขาจะได้เป็นบรรพบุรุษที่ทันสมัย
ข้างในมันมีซอสส้มด้วยนะเหมือนแบบกินแบบน้ำส้มเข้มข้นเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงมันมีซอสข้างในด้วยเห็นไหมช็อกโกแลตนี่เป็นช็อกโกแลตนามะมีซอสน้ำส้มเข้มข้นอีกเอางี้ตากล้องเราอยากกินแล้วคือน้ำลายแล้วอยากชิมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ชิมพร้อมกันเลยเอาไป ก็เนี่ยแหละทุกคนก็ขอซิงเจียยู่อีซิงนี่หัวใช้ออกไปใช้เงินกันด้วยไอติมเนสเล่เอ็กติมนามะ orange เนี่ยก็แค่ยี่สิบห้าบาทไปซื้อได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ขายเก่งอย่างนี้ต้องยกรางวัลนี่ครับคนขายแห่งปี สองพันยี่สิบ ให้กับนาง
ก็นั่นแหละทุกคนตรุษจีนนี้นะคะสอนรอก็ขออวยพรให้ทุกคนกิจการรุ่งเรืองธุรกิจไม่มีอุปสรรคนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะมั่งคั่งร่ำรวยผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาและที่สำคัญนะคะใครที่กำลังอยากมีลูกใครที่กำลังอยากมีครอบครัวอยู่ก็ขอให้ลูกดกตกทอดมรดกกันไปเลยนะคะก็อย่าลืมนะไหว้ผู้ใหญ่อย่าลืมตรุษจีนนี้ส้มหรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้ส้มแห่งปีแบบไอติมแห่งปีอย่างนี้นะก็ไปเลยเซเว่นอีเลฟเว่นให้บรรพบุรุษได้ชิมของใหม่ๆกันบ้างนะคะก็ตามนี้ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะชอบนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ใครมีประสบการณ์อะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยเข้าใจไหมคะ
อ่าแล้วถ้าใครแบบลองไปซื้อมาเออแล้วลองชิมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเราบ้างว่าแบบอร่อยแค่ไหน
ใช่แล้วนะคะและที่สำคัญใครที่แบบว่ามีส้มอะไรแปลกๆใหม่ๆก็พิมพ์มาบอกเราด้วยเผื่อเรายังไม่รู้คือที่รู้ทั้งหมดเนี่ยเราแค่รู้แค่นี้เอาจริงๆนอกจากนี้ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วนะคะตามนั้นใครจะหาความรู้จากเพจนี้ก็ไม่มีไม่มีนะคะมีก็มีแต่สาระนะคะไม่สาระดีสาระแนสาระแนนะคะเออตามนี้สำหรับคลิปนี้เราไปแล้วนะคะซิงเจียยุอีซิงนี่หัวใจ กดไลค์กดแชร์กันด้วย คือพี่ป้อมมันเป็นคนที่กลัวเปรี้ยวกลัวเค็มไม่พอคือกลัวรสเปรี้ยวด้วยแม่งเป็นคนมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยกูรู้กูไม่กิน
ไหนลองยิ้มดิยิ้มตอนนี้ยิ้มอร่อย
โอ้โหเพื่อนไม่เคยขาดสารไอโอดีน
ทำไมอ่ะ
กินเค็มเยอะ
Burning the bridge that keeps us.